ตัวละคร Leon S. Kennedy นะครับถูกดีไซน์ขึ้นมาโดยคุณฮิเดกิคามิยะนะครับซึ่งเขาต้องการที่จะให้เหมือนกับเป็นการต่อเนื่องจากตัวละครคริสเรดฟิลด์ในเวอร์ชันต้นฉบับของเกม Resident Evil นะครับซึ่งเขาจะต้องมีความเท่และก็แฟนๆเนี่ยจะต้องหลงรักในตัวละครลีออนแบบที่คริสเคยเป็นนะครับโดยคุณฮิเดกิคามิยะเนี่ยต้องการให้ลีออนเนี่ยมีความขลังแล้วก็มีความ cool ในตัวเขานะครับเขาได้มีการวาดดีไซน์ตัวละครที่เป็น artwork แบบการ์ตูนก่อนนะครับเสร็จแล้วก็มีการปั้นโมเดลขึ้นมาที่เราจะได้เห็นกันในเกม Resident Evil ภาคที่ 2 ในเวอร์ชันต้นฉบับนั่นเองนะครับ
You open the glove box?
Sure. There's a gun inside.
Better take it with you. No! Hang on! You okay?
Still in one piece.
Hey, that maniac's gonna ram us! Run!
หลังจากนั้นนะครับทีมงานเริ่มมีการวางแผนที่จะสร้างตัวละครลีออนใหม่นะครับโดยมีการนำเอานักแสดงนะครับมาเป็นตัวแทนในการสร้างหน้าของ Leon S. Kennedy ในปี 2005 นะครับเพื่อที่จะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ในเกม Resident Evil ภาคที่ 4 นั่นเองนะครับซึ่งคนที่ได้รับบทนี้ก็คือคุณคริสเตียนเดเรนนะครับซึ่งเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่เป็น face model นะครับของตัวละครลีออนในรูปแบบโครงร่างในภาคที่ 4 ที่เราได้เห็นกันนั่นเองนะครับผม
Try using knives next time. Works better for close encounters.
Leon. Long time no see.
Ada. So it is true.
True? About what?
You, working with Wesker.
I see you've been doing your homework.
Why, Ada?
What's it to you?
Why are you here? Why'd you show up like this?
Huh. See you around.
Ada!
นั้นแคปคอมก็เปลี่ยนคนที่จะไปเป็นนักแสดงในบทลีออนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือคุณแจมิซินแม็กทิวนะครับซึ่งเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่เบื้องหลัง face model ของตัวละครลีออนในภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Resident Evil Degeneration นะครับ
Red. I'm gonna scrub this virus from the face of the earth.
และเกมอย่าง Resident Evil Operation Raccoon City
Hi there.
หลังจากนั้นก็จะมีการปรับโมเดลมากขึ้นครับ แน่นอนว่าตัวละครลีออนก็จะมีไทม์ไลน์ที่โตขึ้นนะครับ แล้วก็มีอายุที่มากขึ้นด้วยนะครับ แน่นอนว่าตัวละครลีออนนั้นก็มีการปรับหน้าโมเดลอีกครั้งหนึ่งโดยได้คุณอย่างได้นักแสดงอย่างไมค์กรีนะครับ ได้มีการเปลี่ยนหน้าตาของเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยตัวละครครั้งนี้ก็มีการใส่ทั้ง 2 เกมครับ คือเกมอย่าง Resident Evil Dark Side Chronicle นะครับ
You now, Javier. This is my first mission with Krauser. He's a soldier with the U.S. Special Operations Command and has quite the resume of accomplishments in the field. But to him, after all he's been through, BOWs, cryptid, they're all the same.
Protect you.
ใน Resident Evil Damnation ด้วยนะครับ
So you missed me, huh?
Yeah, in your dreams. You seeing what I'm seeing?
Uh-huh. It's like a beehive.
หลังจากนั้นนะครับก็มีการปรับหน้าตาของตัวละครอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นหนึ่งในเกมฟอร์มยักษ์เลยครับ เพราะว่าเราจะได้เห็นหน้าตาของลีออนรวมไปถึงเสียงพากย์ที่เปลี่ยนไปด้วยนะครับ นั่นก็คือมีการเปลี่ยนหน้าโมเดลเป็นคุณบาร์ต วอลิต้านะครับ ซึ่งเขาก็ได้มีการนำเอาหน้าตาของตัวละครตัวนี้ที่มีอายุที่สูงขึ้นนะครับของลีออนเนี่ยได้มีการปรับในเกม Resident Evil ภาคที่ 6 ด้วยนะครับ รวมไปถึงนะครับมีการเปลี่ยนคนพากย์เสียงเป็นคุณแมทธิว เมอร์เซอร์นะครับ
Don't make me do this.
Things just got bad. Real bad. Damn it!
Chris, listen to me.
I need you to rescue two hostages from an underwater oil field. Agent Sherry Birkin and Jake Mueller.
It's Albert Wesker's son.
Wesker?
Chris, he's got antibodies for the C virus.
I got it. On my way.
Good, thanks.
Leon, wait. There's something I need to tell you.
Ada Wong is
dead.
Copy. Sherry and Jake need you. Don't let them down.
Are you okay?
Let's just find the survivors and get the hell out of here.
ไปถึงนะครับลีออนได้มีโอกาสได้เข้าไปอยู่หน้าจอฟอร์มยักษ์ของภาพยนตร์ด้วยนะครับซึ่งก็คือภาพยนตร์อย่าง Resident Evil Retribution นะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่จะมีการนำแขกรับเชิญจากเกม Resident Evil นะครับใส่เข้าไปในเนื้อเรื่องด้วยนั่นเองนะครับซึ่ง Leon S. Kennedy ก็ได้เข้าไปในเหตุการณ์ในภาคนี้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นภาคเดียวเลยนะครับซึ่งเขาได้รับบทโดยคุณโยฮันเอิร์ฟนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ออกมาภาคเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ได้มีการพบกับเอดาวองด้วย แล้วก็ตอนล่าสุดนะครับตอนที่ลีออนอายุ 40 ปีนะครับก็ได้มีการนำเอาตัวละครตัวนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งในภาพยนตร์เรื่อง Resident Evil Vendetta นะครับซึ่งได้คนพากย์เสียงอย่างคุณแมทธิวเมอร์เซอร์นะครับเป็นคนพากย์เสียงของตัวละครลีออนอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าในส่วนของตัว Face Model นั้นไม่ได้มีการบอกชื่อว่าเป็นใครนะครับแต่ผมคาดเดาว่าน่าจะเป็นการนำเอาหน้าตาของตัวละครลีออนทั้งภาคที่ 4 5 และ 6นำมาปรับใช้ครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ
Well, look who it is. The BSAA's golden boy and Dr. High Hopes. The hell do you want?
I got a job. We need your help.
What do you want, Redfield?
และก็ล่าสุดครับสำหรับเกม Resident Evil ภาคที่2 Remake ครับได้มีการปรับหน้าตาตัวละครลีออนแบบครั้งใหญ่เลยนะครับ RE Engine นะครับซึ่งเป็น Engine ที่สามารถปรับหน้าตาของตัวละครจริงๆนำไปใส่ในเกมได้รวมไปถึงสามารถปรับหุ่นให้เหมาะสมกับตัวละครด้วยนั่นเองนะครับซึ่งคนที่ได้รับบทใน Leon S. Kennedy ในช่วงเป็นเกมภาคที่2 Remake นั้นก็คือ คุณเอ็ดเวิร์ด มาดาลูต้านะครับซึ่งก็เขาเนี่ยมีการปรับหน้าตาโมเดลของลีออนที่ทางเบื้องหลังของผู้กำกับได้พูดประมาณว่าคือหน้าตาของลีออนเนี่ยจะใช้วิธีการสแกนหน้าตาโมเดลที่เหมาะสมนะครับรวมไปถึงหุ่นของนักแสดงด้วยนะครับซึ่งแน่นอนว่า setting ของหน้าตาตัวละครลีออนในเวอร์ชันภาครีเมคเนี่ยเขาได้เซตไว้ว่าลีออนจะต้องเป็นคนที่ทาง Capcom ต้องการเป็นคนหน้าตาฝรั่งนะครับและก็หุ่นของเขาจะต้องดูดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าเขาเพิ่งจะเป็นตำรวจที่จบใหม่แล้วก็ผ่านการฝึกมานะครับซึ่งแน่นอนว่าหุ่นของลีออนจะต้องดีมากๆเลยรวมไปถึงหน้าตาของเขาด้วยนะครับที่จะต้อง มีเสน่ห์ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเรื่องเนื้อเรื่องไทม์ไลน์เนี่ยก็จะทำให้ตัวละครเนี่ยจะต้องมีความหล่อแล้วก็มีรสนิยมด้วยนะครับ
Yeah, I think so. Thanks.
You can thank me later, when we're safe.
Holy shit.
Come on! Get in!
Hold on.
What the hell is going on?
I don't know. Hopefully they'll have some answers at the police station.
Wait, you're a cop?
Yeah, Leon Kennedy. You are?
Claire. Claire Redfield.
Live around here?
No. I'm looking for my brother. He's a cop too.
Well, it's a good thing we found each other. I don't know what to expect anymore.
โอเคครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมอยากจะแชร์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของตัวละครลีออน แล้วก็เบื้องหลังการถ่ายทำของหน้าตาของตัวละครลีออนทุกคนนะครับ ว่ามีใคร เป็นหนึ่งในนักแสดงที่ได้รับบทตัวละครลีออนบ้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบตัวละครไหนหรือว่ารู้จักตัวละครลีออนในหน้าตาแบบไหนก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับผม รวมไปถึงตอนนี้นะครับผมได้เปิดระบบการสนับสนุนช่องนะครับ เพื่อที่จะให้เพิ่มการทำคอนเทนต์แบบนี้เพิ่มเติมครับสำหรับคนที่ชอบหรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนะครับ สามารถกดไปที่ปุ่มการสมัครสมาชิกด้านล่างได้เลยนะครับผม รวมไปถึงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็แชร์คลิปวิดีโอนี้กับเพื่อนๆคุณดูได้ด้วยนะครับ รวมไปถึงฝากกดติดตามทางช่อง YouTube ของเราแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนแล้วก็เราจะมาต่อกันในตัวละครถัดไปนะครับยังไงเพื่อนๆอยากให้ผมทำตัวไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ